สบายดีป้าลุงเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่ากับช่องน้องดำเนาะป้าลุง มื้อนี้ ไปบุญกินขี้ฝุ่นไงกุ้มป้าลุงว้าที่ขี้ฝุ่นหนักมืดเด้อป้าลุงไปบุญยามกลางคืน ขี้ฝุ่นเต็มอยู่ป้าลุง ว่าที่ขี่รถจักรมีน้องอึ่งน้องนิ่มป้าลุง มีน้องอึ่งน้องนิ่มแล้วก็ พ่อน้องดำหรือน้องดำป้าลุง ไปบุญไปเบิ่งหมอลำเรื่องป้าลุง มืดเด้อป้าลุงเด้อ ว้ามืดขนาด สังเกตน้องดำจะกินกี่ฝุ่นนางอยู่ใต้อัดสีมากมื้อนี้เนาะ ว่า มันมืดนะเด้อป้าลุงไปเบิ่งหมอลำเรื่องคนก็ไปหลายบอกขี้ฝุ่นก็เยอะนะ ลุง นี่นะป้าลุงบ่ได้นั่น รถใหญ่ครับคนถ้าไปพบพ่อกันอยู่ตอนบุญป้าลุง นี่ก็ฮอดบุญแล้วเนาะป้าลุงว่า ขี่รถมอไซค์มาเนาะป้าลุง เสียงเพลงก็ยังอัดอยู่เนาะ โอ้รถก็หลายเขามาเบิ่งหมอลำเรื่องเนาะ ฮอด แล้วฮอดบุญแล้วป้าลุง ขี่เข้าไป รถติดรถติด อย่าลง นกอึ่งพ่ออีก มีหมอลำ มีลำวงด้วย เนี่ยงานบุญก็สิเป็นแบบนี้เนาะป้าลุง สิรถติดรถอิหยังแน่เนาะ ถอยถอยถอย รถติดรถติด รถอิหยังอันนี้ รถอ๋อรถเครื่องเขาเจ้าอันเดรถเครื่องหมอลำเรื่อง รถกระติดกันขนาดนั้นป้าลุง อันนี้สิเป็นนางเอกนี่เด้ป้าลุงนี่เด้ นางเอกรอลำเรื่อง เฮาก็สิหยาดเงินเนาะ ให้เพิ่นเนาะ เห็นน้องมอสมาเนาะป้าลุง น้องมอสเพิ่นมาเล่นนะ เล่นเล่น อันนี้รำวงเนาะ มีเทิงรำวง มีเทิงรถแห่ รถแห่ก็เจ้าเมือแล้วเนาะ อันนี้เป็นรำวง เฮาสิพาไปเบิ่งหมอลำเรื่องนำกันป้าลุง
เอาเล่นเรื่องมีโศกในไหนเพิ่นว่า สงสัยสิมักโศกว่าซั่น
ไปเบิ่งข้างเวทีกัน
เนาะ
เฮานี่พาไปถึงที่เลย
รับรองว่าโศกเศร้าเข้าน้ำตาพี่น้องเนาะ หัวเราะเยาะต่อกันมานี่ มีเฮมีไห้เนาะมีตลกเฮฮา ตลกในโตพี่น้องเนาะบ่ได้นำมาโตตลกมานำเพราะว่า ทั้งหัวหน้าคณะเพิ่นว่าบ่ต้องใส่ตลก อาศัยพระเอกตลกอาศัยมือคีย์บอร์ดตลกกันได้ว่าซั่นมื้อนี้ ปากกายฟ้า100 โลก็ตลกได้ว่าซั่น ไปทำการแสดงกับตลกไปในโตกันเลยเนาะ <laughs> มื้อนี้นางเอกแพงสี นางเอกแพงสีมหาไส้ บ่เป็นสวีวันบ่เอ้าคือว่านามสกุลมหาไส้มาเปลี่ยนสวีวันไว้แท้เอาลำเนินนำหลุดไปอย่างซั่น <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย พวกนี้คือว่าไปล่ำมือลายมือลายคืนเมื่อคืนนี่ก็อยู่ทั้งเมืองจำปาสักเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ทำการรับใส่อยู่ทั้งเมืองจำปาสักเนาะ เจ้าโอยอดใจรอ ทั้งเลขาหน่วยผักเพิ่นเลขาผักบ้านเพิ่นไปหาห่อนอยู่หาน้ำห่อนอยู่อดใจรอ
บ่มีทะโลกเพิ่นว่าเพิ่น
เพราะว่าหมอลำเรื่องคณะอยากเปลืองน้ำห่อนแน่พี่น้อง
บ่มี บ่มีเนาะ อันนี้เป็นเวทีเพิ่นเนาะ คนเริ่มมากันหลายเติบ
หมอลำกับบ้านที่นี่ <laughs>
คนเริ่มมานั่งแล้ว มาถ้าเตรียมเบิ่งหมอลำ
เสียดายแต่ว่าไฟทั้งหน้าเวทีส่องบ่เห็นพี่เห็นน้องเนาะไฟอยากมืดแน่นะ
เรื่อง
ไฟหน้าเวที โอ้ย ท่านบอกให้ขน่อยเอามานำขน่อยก็เสียมาอยู่ดอกจัก3-4
มีหลายคนนะ
ดอก
พาไปเบิ่งไปรอดนำกันไปลุ้นไปชม
เมื่อนี้มากก็มาแต่โตเลยพี่น้องทั้งนครปักเสก็ดี
ที่เขาไปหับส้มเนาะ เฮาก็สิพาไปเบิ่ง
ทั้ง
หมากตะลุนเนาะ
หัวหน้าทีมงานทั้งนี้เพิ่นว่าบ่ต้องเอาหยังมาแต่คีย์บอร์ดยังบ่ได้ถือมาแต่เพิ่นยังฝากมานำเสาไฟฟ้าอยู่
พามา
จะสิตกอยู่หม่องใดล่ะ
รอ
แต่ว่าก็คิดว่าสิทันอยู่ 8:30 ตามเวลาทำการแสดงเนาะ
ทีมประจากวง
มันคือบ่เห็นค่ายออกว่ะ
อย่างไปตั้งได้ก็ได้เบิดไปลง
บ่มีค่ายออกบ่กัน
คนหลายหลาย
บ่มีค่ายออกสิลำเป็นบ่นี่
เสียกันสนั่งเลย
เอาปากกาฟ้า 100 โล
เสียกันสนั่ง
บ่มีใครออกบ่เนี่ย
มักใจเด้อนะ คนก็หลายหลายเนาะ บ่มีหัวบันไดบ่เนาะ ป้า อันนี้ก็สิหัก หมอลำเรื่องก็เริ่มลำขึ้นแล้วเนาะป้าลุง ว่าคนก็หลาย พ่อน้องดำจักไปไสแล้วเนาะ อันนี้บ่อนมันลึกกึกกักป้าลุง อันนี้เป็นหมอลำเรื่องเนาะป้าลุง เฮาก็บ่ฮู้อิหยังดอก เฮาก็สิเห็นหมอลำเรื่องใหญ่ครั้งแรกป้าลุง เชียร์กันเป็นตาหน่ายแท้เนาะ อันนี้แม่เสี่ยวน้องดำก็มาด้วยเนาะป้าลุง ชื่อหยัง ชื่อหยัง แม่เสี่ยวน้องดำก็มาป้าลุง ซื้อลูกชิ้นซอยอันเจ๊ดอมบ่
เอาบ่
8,000 ผู้ใส่เลยเด้อนั่น
ได้อยู่
บ่ได้ 8,000
ถ้าเงินบาทได้จ้ะ 20 บาท
20 บาท
บ่ ถ้าเงินบาท 20 บาทบ่
สิแม่นเหรอ
อันนี้ก็หาบ่ได้
เฮาก็เอาเงินนั่นน่ะซื้อ
เอาตัวนั้นบ่
เอาเงินกีบซื้อ แม่มันซื้ออันลูกชิ้นซอยเจ๊ดอมลุง ดังตุ้มตุ้มตุ้ม เมื่อกี้มานี่ นี่ เบิ่งหมอลำเรื่อง ถ้าคนหลายบ่จักนี่เนาะ ลงคลิปนี้ก็สิได้ลาเนาะ กับช่องน้องดำ เพราะว่าถ้าเพิ่นขึ้นลำขึ้นร้องเพิ่นละปุ้ง น้องดำจึงสิถ่ายให้เบิ่งใหม่พี่น้อง เฮาก็สิไปหาพ่อน้องดำเนาะ ไปแล้ว สบายดี